โอเคครับ ก็เมื่อกี้เซิร์ฟหลุดก็ผมเปิดได้แล้วก็ไปดูได้ น้องเดี๋ยวพี่ขอ test เซตเซตแจกก่อนว่าถั่วกี่เม็ดนะ
พี่ชื่อ ชื่อที่ที่ทำคลิปชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อ Dark Light ซี เอส ครับ
ชื่อว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ให้
ชื่อดาร์กอะไรนะพี่
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้แล้วผมพิมพ์ให้
อืมมันชื่อว่าอะไรนะพี่
Dark Light ซี เอส
ดาร์กดาร์กอะไรนะ
Dark Light เนี่ยผมพิมพ์ให้แล้วเนี่ย
ดาร์กดาร์กไลท์เหรอ
Dark Light แล้วก็ ซี เอส
ดาร์กไลท์ทีเอส
ใช่ใช่
ดาร์กไลท์ทีเอสเฮ้ย มันติด
ก็น้องมาได้หนึ่งกันพี่พี่พี่เข้ามาทดสอบ
มา พี่ถ้าผมยิงพี่ตายพี่ให้อะไรผมอ่ะ
เดี๋ยวให้ epic เซตหนึ่ง
ให้ให้ให้อะไรนะ
ให้สองเซตให้สองเซตให้สองเซต
ผมเล่นมือโป้ผมเล่น ผมเล่นกับทุกเซิร์ฟอะเล่นกับทุกเซิร์ฟ แต่เซิร์ฟนี้
ปากแซ่บอ่ะ ปากไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่เซิร์ฟเนี่ยดีเด็กดีเซิร์ฟนี้เด็กดีนะพูดดีพูดเพราะ
มืดมืดหน้ามืดตามืดตามัว
เออ
โอ้ยโอ้ยมืดเลยพี่
พี่ลงคลิปประมาณตรงนี้พี่ต้องไปตัดอีกโอ้ยพี่ขอเปิดมาโครกันได้ไหม
ใส่แม็กโคตรช้าเลยพี่
วันนี้พี่ขอเปิดมาโครกัน
ได้ดักไลท์ทีเอสป่ะพี่
ใช่ใช่
เปิดยังไงพี่
มาเปิดไม่ได้หรอ
ดักไลท์ทีเอส
มาได้ละได้ละอู้ค้างว่ะเว้ยพี่ค้างเหรอโอเคติดดิ
พี่พี่พี่
ครับ
พี่รู้จักเมลิโอดัสป่ะ
รู้รู้รู้จักรู้จัก
เมลิโอดัสอะ
รู้จักแตกเข้ามากิจกรรมแจกของนี่ที่ให้น้องเข้าสักสามเซต ว่ามันเกิดใน map เหรอ มันเกิดใน map เหรอ เอ้าเข้ามาใหม่ดิ โอ้ น้องมันไม่เกินแบบใน map ว่ะ หรือเซิร์ฟค้างวะ ว่าเซิร์ฟนี้ผมว่าเซิร์ฟนี้ดีนะ จะคือยูทูบป่ะ ฮัลโหลออกเข้ามาดิฮัลโหล จะให้ของแล้วเนี่ย โอเค มาแล้วเข้ามา ช่วงนี้โควิดระบาดร้านเกมก็ไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเล่นเซตใจ น้องเขาไม่ลงมาว่ะ เดี๋ยวเราไปหาเล่นกันดีกว่า ข้างในคุณนายออโต้เหรอ โอ้แนวคุณนายออโต้ คุณนายมาแล้ว
พี่มาละ
ครับครับ อ่า แจกของแจกของ นี่กับพี่หน่อยพี่มาทำคลิป
ได้พี่
ครับ มามามาพี่ไม่เก็บของนะยิงนะ เริ่ม ผมใส่หัวตัวไม่ได้ ไม่ได้อ้างอิงอะ ตัวบงตัวบีอะใส่หมดอะใส่หมดอะเก็บของมาเก็บของ ตัวบงตัวบีก็เอาผมไปลงผมบอกเลย แค่นี้แหละเออไม่ได้อ้างอิงหรืออะไร นะ ใจไหม โอ้ช่วยแชร์กันหน่อยนะ ทรงวงโซบี เต้นบาวาเนี่ยใส่หัวทุกเม็ดเลยผมอะ อีกตาหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ปิดคลิปละช่วยพี่ปิดคลิปแล้วนะ
ขอของด้วยพี่
โอเค
ถ้าพี่แต่ถ้าพี่ปิดคลิปผมขอของเยอะๆเลยนะพี่
โอเคครับ
ผมขอซื้อแม็กก่อน
เดี๋ยวให้ห้าเซตเดี๋ยวให้ห้าเซต
ครับอุ้ยขอเยอะๆดิ
โอ้พี่เดี๋ยวพี่ไปดูให้ว่ามีกี่เซต
อ่าพี่มีของแล้วพี่มีกล่องปะ
นี่หนึ่ง เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนมีกี่เซต
ครับครับดูไปดูก่อนพี่ ว่ามีกี่เซตผมจะได้
สิบแปด สิบสิบสามสิบยี่สิบเอ็ด เอาหมูไหมเอาหมูได้ไหม ให้น้องเขาสักห้าเซต ผมก็ไม่เหลือ โอเคในตัวพี่มีหลายเซตมากยิงได้เอาไปเลย
แล้วนี่อะพี่
เดี๋ยวตอนนี้จะออนให้นะ ยิงพี่ได้พี่ให้ไป เริ่ม
พี่ แล้วพี่มีกล่องปะ
มีมีมีนิดนึง
ผมขอบ้างเลย
โอ้พี่ยิงไม่โดนเลยพี่ยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวให้ความยานะ แจกของเล็กๆน้อยๆ ผมจะยิงแต่ตัวนะ โอเคเดี๋ยวไปปิดคลิป น้องน้องน่ารักดีนะไม่ไม่ไม่ปักแซ่บ ถือว่าดี แต่ว่าเด็ก โอเคน้อง เก็บเซตเสร็จยัง
มีกล่องปะพี่มีกล่องปะ
ไม่กล่องพี่เปิดไปหมดแล้วโพสหน้ากลุ่มน้องไปโพสหน้ากลุ่มว่า มาใหม่ครับแล้วก็เมนยูไอดีไปแล้วก็จะได้ของ
เอารหัสบนไปเหรอ
ใช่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  มาปิดคลิปให้พี่หน่อย
อะไรพี่
ปิดคลิปปิดคลิปมาปิดคลิปพี่หน่อยน้องพูดดิ
ปิดคลิป
เออเดี๋ยวพี่ปิดคลิปเองก็ได้นะ อ๋ออ๋อ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างเลยนะ เออเซิร์ฟนี้เซิร์ฟดีนะครับนิสัยดีมากเลย อ่ะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ